สวัสดีครับ ผมอาจารย์นเรศจากโรงเรียนสอนศิลปะการประกอบอาหารเกรซครับ เป็นเรื่องหลักๆเลยอยู่ 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการขาดแคลนแรงงานที่จะไปทำงานต่างประเทศ 2 นะครับ ขาดแคลนหลักสูตรที่ตอบโจทย์ในการที่จะไปทำงานต่างประเทศ และสิ่งสำคัญที่สุดแรงงานไทยอยากไปทำงานต่างประเทศแล้วถูกหลอกครับ ความสำเร็จของเราก็คือความสำเร็จของลูกศิษย์ของเราที่ไว้วางใจที่มาเรียนทำอาหารกับเราแล้วเราสามารถช่วยเขาผลักดันเขาสนับสนุนเขาในการที่เขาจะไปถึงฝั่งฝัน นอตเวย์นะครับเป็นแบรนด์ที่มาจากฝรั่งเศส และมีมาตรฐาน ISO รองรับอยู่ ดังนั้นเนี่ยโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐาน อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีมาตรฐาน เพื่อจะส่งเสริมนักเรียนของเราไปสู่ความมีมาตรฐานครับเกรซมีมาตรฐานนอตเวย์ก็มีมาตรฐาน ดังนั้นความเป็นมาตรฐานกับมาตรฐานมาเจอกัน มันจึงไปสู่ความสำเร็จครับ